กลับเข้าสู่รายการ @newvision ในช่วง Vision Talk นะครับคุณผู้ชมครับในปีที่แล้วนะครับเรียกว่าเป็นการนำร่องสำหรับค่าแรง300 บาทต่อวันทำให้บางจังหวัดนั้นก็เกิดการหลั่งไหลของแรงงานนะครับแต่พอมาปีนี้ถือว่าเอาจริงแล้วนะครับ1 มกราคมทำให้ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับแรงงานก็จะได้รับค่าจ้างเท่ากันแต่ปรากฏว่าก็มีแรงงาน ตกงานกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าบางกิจการนั้นปิดนะครับแต่ว่า ผู้ประกอบการบางแห่งนะครับก็ยังสู้ต่อนะครับแล้วก็ถือว่ายังไปได้อยู่นะครับแต่สถานการณ์ขณะนี้จะเป็นอย่างไรและถ้าเมื่อเกิดการปิดกิจการนะครับแรงงานจะอยู่ได้อย่างไรตอนนี้เรามาคุยกับประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยนะครับคุณชาลีลอยสูงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่เข้าสู่มกราคมนะครับปีนี้ สายโทรศัพท์เข้ามาถึงคุณชาลีเยอะไหมครับ
ก็เข้ามาเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ในส่วนของพี่น้องของเราที่เขามี คือบางทีที่เข้ามาเนี่ยมันจะมองตอนนี้ยังไม่พูดถึงว่าปลดออกเลิกจ้าง จะมองถึงว่า แล้วเขาจะได้ไหม
แล้วเขาจะได้ไหมได้ 300 บาทจริงไหมครับ
คือมัน ก็คือ ใช่ เขาก็จะถามอย่างนี้พี่น้องของเราที่ยัง
อืม
บริษัทยังไม่ปิดนะเขาก็จะโทรมาถามว่าแล้วเขาจะได้ไหมเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาก็คือประมาณสักเดือนเมษาที่ผ่านมามันมีการปรับไปทีแล้ว
ครับ
7 จังหวัดนะเพราะฉะนั้น7
ครับ
จังหวัดนี้ตอนที่มีการปรับเพิ่มเนี่ยนายจ้างก็จะมีแนวทางเรื่องของการที่ว่าเอาค่าครองชีพมั่งเอาเบี้ยขยันมั่งอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามารวม
ครับ
แล้วก็จะมีการหลีกเลี่ยงไปในเชิงของไม่อยากจะปรับเพิ่ม
ครับ
นะครับอันนี้ก็
อืม
ทางกระทรวงแรงงานก็ได้มี กฎออกมาให้เห็นแล้วว่ามันเอามารวมกันไม่ได้นะ
มันต้องแยกออกครับ
แต่นี้พี่น้องของเราเองเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนเวลาพอมันมีการปรับขึ้นมาบางคนไม่เข้าใจก็จะมีการโทรเข้ามาถาม
ครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า มันยังไม่สิ้นเดือนก็บางคนก็ยังไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแต่พอเปิดมาในภายในวันนี้3
ครับ ครับ
มกราคมเนี่ย
ครับ
บางโรงงานปิดไปแล้วนี่สิครับ
มันมีปิดอยู่ประมาณสัก2 หรือ 3 โรงงานที่มองเห็นอยู่เป็นรูปธรรม
ครับ
นะเป็นพวกโรงงานทอผ้า
ค่ะ
ไปก่อนเลยพวกนี้เลย
ไปก่อนเลยนะครับคือความจริงแล้วเนี่ยโรงงานทอผ้าเนี่ยเขาก็ได้มีการเจรจากันมาก่อนกับปีใหม่แล้ว
ครับ
นะครับว่าถ้าเผื่อมันมีการปรับ300 บาทเนี่ย มันอาจจะไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม
ผลพวงมาถึงปีนี้ก็ นายจ้างก็เลย มีการตัดสินใจในเรื่องของการปิดโรงงานไป พอหาทางออกไม่ได้ก็คงจะเป็นในลักษณะเป็นแบบนั้น
ครับ อืม
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าโครงการนี้ก็มีผลกับชีวิตของคนที่เขาจะต้องเลิกทำงานไปหรือโรงงานที่ปิดไปใช่ไหมคะ
คือความจริงมันก็ผมคิดว่ามันมีผลทั้งบวกทั้งลบอยู่ในตัวมัน
ค่ะ
ครับ
นะเพราะว่า ตามเวลาที่ถ้าเผื่อเป็นบวกก็คือหมายถึงว่าโรงงานก็สามารถที่จ่ายได้ก็คนงานก็อาจจะได้ค่าจ้าง
ครับ
คือถ้าปรับตัวได้ก็คนงานก็ได้ค่าจ้างต่อไป
ก็ ได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเผื่อโรงงานเขาอยู่ไม่ได้ก็อาจจะตัดสินใจเรื่องของการปิดไปเลยไม่อยากจะแบก
ค่ะ อืม
ครับ
ในเรื่องของภาระ
ทราบเรื่องหนึ่งเลยวิธีการปรับตัวแบบพลิกตัว360องศาของโรงงานเนี่ยเขาจ้างเป็นรายชิ้นเลย
อืม อืม อืม
ชิ้นนี้เสร็จค่อยจ่าย
ครับ
เขาทำกันอย่างนี้เยอะไหมครับ
คือความจริงแล้วผมคิดว่ามันเป็นวิวัฒนาการใหม่ขึ้นมาแต่ประเทศนอกเนี่ยเขาทำกันมานานแล้ว
ประเทศเมืองนอกทำกันมาตั้งนานแล้ว
ครับแต่แล้วเมืองไทยนี่ก็คือหมายถึงว่าเมืองไทยยังจ่ายเป็นค่าจ้างรายวันอยู่
อ๋อ ค่ะ
ในลักษณะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเผื่อมันมีในเรื่องของค่าจ้างที่เอามากดเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการไปจ้างเป็นรายชิ้น
ครับ ครับ
เพราะรายชิ้นนี่ก็คือหมายถึงว่าอันนี้ความจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เห็นด้วยอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่ารายชิ้นนี่ก็คือหมายถึงว่าคนงานเนี่ยจะต้องมีการแข่งขัน
ค่ะ
อืม
ทำให้มันมากขึ้นเขาจะได้ค่าจ้างได้มากขึ้น
คือตัวเองจะต้อง active ตัวเองขึ้นตัวเองจะต้องไปสรรหาความรู้จะต้องไม่ใช่ทำเช้าชามเย็นชามเอาง่ายๆครับ
ครับในลักษณะเป็นแบบนั้น ครับ มันไม่มีเวลาพัก
ครับ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือหมายถึงว่าต้องการอยากได้เงิน
ค่ะ
ก็อยากจะทำงานให้มันเยอะๆขึ้นในลักษณะเป็นแบบนั้นซึ่งมันไม่ยุติธรรมในเรื่องของเวลาที่มีเวลาพักผ่อนของลูกจ้างนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็ถ้าเผื่อมันทำแล้วก็มีเงื่อนไขเยอะครับถ้าเผื่อทำเสียเนี่ยอาจจะต้องมีการรับผิดชอบด้วย
ครับ
อืม
อื
คือความจริงแล้วมันไม่คุ้มเลย
มครับ ไม่คุ้มอ่ะ
ครับไม่คุ้มเลยว่าถ้าเผื่อคุณทำเร็วออกไปถ้าเผื่อของดีหมดก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเผื่อมันมีของเสียขึ้นมาตัวเองต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยทำไปมันคุ้มไหม
ครับ คืออาจจะไม่รับผิดชอบแต่ว่าไม่นับเป็นค่าแรงให้แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันบั่นทอนไงทุกทีนี้ชีวิตมันก็เลย
ใช่ เออ เออ
เร่งไปหมดเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ครับสุดท้ายเนี่ย
มันเครียด
มันเครียด
นะครับมันเครียดไปหมดนะ
อืม แล้วทางบทบาทของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยนี่เขามีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
คือความจริงแล้วเราเนี่ยเราเชิงบวกอยู่ตลอดนะก้าวหน้าอยู่ตลอดเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะมีการประกาศอะไรเนี่ยมันต้องมีผลกระทบทั้งบวกทั้งลบอยู่
ค่ะ
จริงๆแล้วทางคณะกรรมการเตรียมการป้องกันที่จะ
ในตัว
แน่ๆคุณชาลีจะต้องอยู่ฝั่ง
ลูกจ้าง
แรงงานอยู่แล้วอยู่ฝั่ง
ครับ
ใช่
ลูกจ้างอยู่แล้วอ่ะ
คือเราจะไปบอกว่าเราป้องกันไม่ได้
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเรากำลังที่จะบอกว่าเราหาทางในเรื่องของการที่ว่าบรรเทาความเดือดร้อน
ครับ
อืม
เพราะเราไปป้องกันอะไรไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่เป็นนายจ้างเราไม่เป็นฝ่ายรัฐบาลแต่
อืม ครับ
ค่ะ
เราไปบรรเทาในเรื่องของความเดือดร้อนคือหมายถึงว่าเราก็จะมีการ ไปคุยกับ ก่อนที่จะมีการประกาศขึ้นมาเราก็ไปยื่นหนังสือต่อกระทรวงแรงงานรัฐมนตรีบอกว่าให้มีการไปควบคุม พวกนายจ้างว่าอันไหนที่ เราก็ไปดูอัตราความเสี่ยงผมก็ได้มีการไปยื่นหนังสือต่อกระทรวงแรงงานว่าลองไปดูได้ว่าหลังจากนี้ไป70จังหวัดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมีโรงงานอยู่ประมาณ 300,000 ฝ่า
ครับ
300,000 ฝ่าเพราะว่าที่เหลือประมาณสักแสนเนี่ยมันก็มีการปรับไปแล้วนะในลักษณะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นอีก
ครับ
300,000 ฝ่าเนี่ยต้องมาดูว่าโรงงานไหนที่มันมีอัตราการเสี่ยง นะเสี่ยงที่อยู่ไม่ได้เลยนะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คือหมายถึงว่ามันอยู่ได้เล็กน้อยเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางในกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ที่เอาตัวรอดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เราก็ได้มีการไป
ครับ
วันนี้กระทรวงแรงงานนี่ก็ได้มีการเอามาตรการตรงนี้ไปแล้วก็บอกว่าให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานเนี่ยลงไปเช็คตามพื้นที่ทั้งหมดอันนี้ก็เป็นหมายถึงว่าเชิงรุกของเราที่เราต้องการจะไปกดดันให้เจ้าหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบในส่วนตรงนี้นะครับสองถ้าเผื่อมันเป็นมันเราทำแล้วก็เรื่องของการที่ว่าถ้าเผื่อมันมีการปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยเรื่องของค่าครองชีพเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เราอยากจะให้มีการควบคุม
อืม
นะถ้าเผื่อเราไม่รัฐบาลไม่มีการควบคุมราคาสินค้าเนี่ย
ครับ
มันก็จะ ทำให้การปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ใน
ข้าวของแพง
ครับ
ค่ะ
ลักษณะเป็นแบบนั้นในก็เราบอก
คือพอเงินเดือนขึ้นค่าแรงขึ้นของแพงเลยทีนี้
ใช
ครับในลักษณะเป็นแบบนั้นนะแล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
เอ่อ เกิดขึ้นแล้ว
ขึ้นแต่ลูกจ้างอาจจะตกงาน
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดลูกจ้างตกงานแล้วกับค่าครองชีพมันสูงขึ้นด้วยเนี่ยเท่ากับว่ามันไปซ้ำสองซ้ำสามอะไรอย่างนี้นะครับ
สวยซ้ำสองเลยเออไปซ้ำซ้อนครับ ขอถามนิดนึงนะครับกับบางคนเนี่ยที่ ยังไม่ตกงาน
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าจะมีการปิดโรงงานเนี่ย เขาจะต้องได้อะไรถ้ายังไม่ปิดโรงงานนะ ถ้าเกิดว่าจะเอาออกเพราะแล้วก็เตรียมจะปิดโรงงานเพราะว่าไม่ไหวละจ่ายไม่ไหวละ
ครับ ครับ ครับ
เขาจะได้อะไรชดเชย
คือความจริงแล้วตามกฎหมายเนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ้าเผื่อจะให้เขาออกโดยที่เขาไม่มีความผิดเนี่ย
ครับ
ข้อแรกเลยก็คือหมายถึงว่าค่าชดเชย
กี่เดือน
ค่าชดเชยก็คือขึ้นอยู่กับอายุงาน
ครับ
ค่ะ
ถ้าเผื่อ1 ปีเนี่ยก็จะได้1 เดือนนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะตั้งแต่3 เดือนจนถึง1 ปีได้1 เดือน
ครับ
ค่ะ
แต่1 ปีขึ้นไปเนี่ยจนถึง3 ปีเนี่ยก็จะได้3 เดือน
ครับ
อ๋อ
เนี่ยสูงสุดอยู่ที่10 ปีขึ้นไปเนี่ยจะได้10 เดือน
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เป็นกฎหมายที่ภาคบังคับ
อืม ครับ อันนี้พอจะคร่าวๆในกรณีที่โรงงานยังไม่ปิดตัวแต่เตรียมจะปิดตัวแล้วก็
ค่ะ
แรงงานจะต้องรู้ไว้นะลูกจ้างจะต้องรู้ไว้ตัวเองจะ
ใช่
ครับ
ได้สิทธิ์อะไรแต่ที่อยู่ดีๆปิดเลยเนี่ยฉับเลยเนี่ย
ครับ
ทำยังไงดีช็อกเลยเนี่ย
ช็อก อันนี้ช็อกคือหมายถึงว่าถ้าอยู่ดีๆปิดเลยเนี่ย ก็มีสิทธิ์ในเรื่องการไปร้องที่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานแต่ละจังหวัด
ครับ ครับ
แรงงานจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะเพราะว่าก็จะมี เจ้าหน้าที่ของคุ้มครองแรงงานอยู่นะครับเรื่องของการปิดเพราะฉะนั้นพอไปถึงตรงนั้นเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่คุ้มครองแรงงานก็จะมีการไป
ครับ
ไกล่เกลี่ยหรือว่าเข้าไปคุยกับนายจ้างที่ปิดขึ้นไปเพราะว่าเขาปิดเลยไม่ได้ถ้าปิดเลยเนี่ยก็ค่าชดเชยเนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก1
อืม
เดือน
โอ้
ครับ
สมมติ
อ๋อ
เพราะว่า
ว่าทำงานไม่ถึง1 ปีได้1 เดือนอยู่แล้วแล้วจะบวกอีก1 เดือน
ครับเพราะว่าเขาไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า
อ
โอ้
แต่ถ้าเผื่อมี
ืม
ค่าช็อก
การบอกกล่าวล่วงหน้านะครับเราเรียกว่าค่าตกใจ
ค่าตกใจ
ค่าตกใจ
<laughs> ครับในลักษณะแบบนั้น
ค่าตกใจแพงเหมือนกันนะ อ่า
<laughs> ก็อยู่ๆที่ปิดเลยอย่างไอ้ วีนาการเมนต์เนี่ยก็จะได้ค่าตกใจ
ครับ อืม
นะครับใน
อ๋อ
ครับ
ลักษณะเป็นแบบนั้นในนี้สิทธิ์ของเขาเนี่ยหลังจากที่เขาปิดไปแล้วเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในเรื่องของประกันสังคมอีก
อืม
โอ้
นะครับ
ครับ
คือประกันสังคมเนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ยพี่น้องของเราเนี่ยก็คงจะต้องมีการไปแจ้งกับไอ้กรมจัดหางาน
ครับ
นะครับเพื่อไปขึ้นทะเบียนกับ
อืม
ในเรื่องของการที่จะรับเงินประกันการว่างงาน
อ๋อ
ครับ
นะครับถ้าเผื่อถูกปลดออกเลิกจ้างอย่างเงี้ยจะได้ 50% ของเงินเดือนนะเป็นเวลา6
โอ
เดือน้ ครับก็คือต้องรีบไปแจ้ง
ครับ พลอยเอาไหมเลือกเอาไหม
อืม อย่าเลยค่ะขอพลอยรับเงินเดือนปกติดีกว่านะ
ครับอย่าเอาเลยครับเงินแค่นี้ <laughs> มันไม่พอใช้หรอกครับ
สามคำว่า300บาทนี่ในความเข้าใจของหลายคนยังอาจจะเข้าใจเหมือนกันหรือคลาดเคลื่อนนะ
ค่ะ
ครับ
300บาทนี่เฉพาะรายวัน
ครับ
หรือว่า15,000ต่อเดือนไม่เกี่ยวกันยังไงครับ
300 บาทนี้ก็คือเป็น รายวันครับ
รายวัน
รายวันของพนักงานคือหมายถึงว่าเป็นมาตรฐานขั้นต่ำ คือเข้ามาทำงานปุ๊บเนี่ยจะต้องได้300 บาทต่อวัน
แล้วถ้าเกิดเป็นพนักงานรายเดือนครับผม
ถ้าเป็นรายเดือนนี่ก็คือหมายถึงว่าเขาก็จะได้30 วัน แล้วก็คือหมายถึงว่าในระหว่างวันหยุดเนี่ย
อ๋อ
ถ้าพนักงานคนไหนเป็นรายเดือนเนี่ยเขาจะได้เงินเดือนด้วย
ครับ
แต่ถ้าเปิดเป็นรายวันเนี่ยวันไหนที่นายจ้างเขาให้หยุดเนี่ยจะไม่ได้ครับค่าจ้าง
อื
อ
ม
นะเพืราะฉะนั้น
ม
เดือนหนึ่งเนี่ยมันมี4 สัปดาห์เนี่ยเสาร์วันอาทิตย์4
ครับ
เสาร์นี่เขาก็ถูกตัดไปแต่ถ้าเปิดเป็นรายเดือนเนี่ยเขาจะได้
อ๋อ
อ๋อ
อยู่กับบ้านเขาจะ
อืม ครับ
ได้ค่าแรงด้วย
ตอนนี้กลยุทธ์ของแรงงานต่างๆนายจ้างเขา มีวิธีซิกแซกยังไงบ้างที่จะทำให้เขาจ่ายน้อยที่สุดหรือว่าเพราะว่าเขาต้องเอาเงินไปจ่าย300บาทแล้วไง เขามีวิธีปรับตัวเองยังไง
คือความจริงแล้วนายจ้างเนี่ยเขาก็หลายๆบริษัทผมไม่รู้ว่าบริษัทเล็กๆเนี่ยมันจะมีพวกสวัสดิการหรือเปล่า
ครับ
ปกติแล้วก็จะมีสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพค่าอาหาร ค่ารถ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเปิดเป็นร้านอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของไอ้ค่าทิปค่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยที่เขาได้กัน เมื่อก่อนเขาไม่เคยคิดมาเป็นเงินเดือนแต่ช่วงหลังเนี่ยเขาเอามารวม
อ๋อ
พอเอามารวมเสร็จแล้วปรากฏว่าบวกลบคูณหารแล้วมันได้เกือบ300พอได้เกือบ
อืม
อ๋อ
300เสร็จเขาก็ปรับขึ้นอีกนิดเดียว
ครับ
อันนี้มันก็เลยมีปัญหาก็ว่า กระทรวงแรงงานก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันผิดกฎหมายนะ
ครับ
คำว่าค่าจ้างเนี่ยคือหมายถึงว่าเงินอันไหนก็แล้วแต่ที่ได้มา เป็นประจำอันนี้เป็นค่าจ้างแต่เงินประเภทว่าค่ารถหรือว่าเบี้ยขยันอย่างนี้มันเอามารวมกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นายจ้างที่เขาทำกันอยู่
ครับ อืม ครับ ครับ
อันไหนที่เขาอยู่ไม่ได้บางทีเขาอาจจะมีการเลเยอคนงาน
อื
อืม
นะครับระดับหนึ่งนะ
ม
ครับ
ที่เขาทำกันมาแต่ก็ตกงานไม่มากเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะว่า นายจ้างหลายหลายคนเนี่ยรู้แล้ว เขาเตรียมตัวกันมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
เตรียมตัวมาล่วงหน้าแล้ว
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่ไอ้พวกเตรียมตัวแต่ว่าเตรียมตัวไปเตรียมตัวมาเนี่ยพอ6 เดือนเข้าอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
เรามีการคาดคะเนกันไหมครับว่าที่ไม่ไหวมันจะอีกเท่าไหร่
คือ ไอ้ที่ไม่ไหวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีมากน้อยขนาดไหนเพราะเราคงจะเข้าไปคุมในเรื่องของ SME เล็กๆคงไม่ได้แต่ผมคิดว่ามีมากแต่นี้เราก็ต้องไปดูว่าที่เขาอยู่ไปถึง6
ครับ
เดือนเนี่ยเขาไม่ไหวเนี่ยมาตรการต่อไปถ้าเผื่อเราจะให้เขาอยู่ได้เนี่ยนะนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของทางภาครัฐ
ครับ
อ๋อ
รัฐเนี่ยจะต้องมีการเอาหาเงินกองทุนสักก้อนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เอาไปช่วยเหลือตรงนี้โดยเฉพาะเลย เพื่อให้เขาพยุงธุรกิจของเขาได้คนงานไม่ตกงานนะครับแล้วก็หา
อ๋อ
เขาเรียกว่าหาออเดอร์หรือว่า หาลูกค้าให้มันให้กับ
อืม
บริษัทนั้นๆให้มันเพิ่มขึ้น
ครับ
เขาจะได้มีการขายได้มากขึ้น
ก็เรียกว่าต้องมีความช่วยเหลือจากภาครัฐเข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ต้องมีครับถ้าเผื่อภาครัฐไม่เข้ามาช่วยผมว่าลำบากปล่อยให้เอกชนอย่างเดียวไม่ไหวแล้วเพราะว่าวันนี้
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเอกชนเนี่ยก็ช่วยเหลือกันมานานแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับตอนนี้เขามีปัญหาก็ต้องมาช่วยเหลือเขาบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับทางด้านของคณะกรรมการมีเยอะไหมครับพอที่จะแบบแบ่งไปทำโอ้โหปัญหามันเยอะนะ
ใช่
ทุกจังหวัดเลยจริงๆแล้วคณะกรรมการอยู่ที่ไหนกันบ้าง
คือคณะกรรมการในตอนนี้ center อยู่ที่ตรงนี้ฮะพิพิธภัณฑ์แรงงานไทย
พิพิธภัณฑ์แรงงานไทย
นะครับอยู่มักกะสัน
อื
อ๋อครับ
นะครับอยู่มักกะสันที่นี่นะครับ
ม
center นะครับส่วนใน ส่วนพี่น้องของเราเนี่ยมันจะเขาเรียกเป็นสาขาอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
มีคณะกรรมการของเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสาขาทุกจังหวัด
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือคณะกรรมการก็ทำงานอยู่ตามโรงงานต่างๆอยู่แล้วนี่แหละนะครับก็แล้วก็เป็นเลือกเป็นกรรมการกันขึ้นมาเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นคณะกรรมการภาคนั้นที่อยู่ในจังหวัดที่เกิดเรื่องก็ไปช่วยเออครับ
ครับเป็นศูนย์ ครับครับ ครับ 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 นั่นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าแกนนำหรือว่าเป็นกรรมการซึ่งอยู่ในสาขาแต่ละสาขาเขาก็จะรับผิดชอบไปอย่างเช่นวันนี้ที่สระบุรีเนี่ยนะครับที่สระบุรีเนี่ยที่เขาเกิดปัญหาเนี่ยก็คือจะให้คณะกรรมการที่อยู่ในสระบุรีเนี่ยรับผิดชอบ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องเบื้องต้นกันไปก่อน
ครับ
คือเรื่องแบบนี้เราจะให้พื้นที่ทำกันไปก่อน
ครับครับ
นะแต่ถ้าเผื่อมันเรื้อรังมานานๆมันก็จะมีการยกระดับขึ้นมาอยู่ในระดับ center
ครับ ขอถามนิดนึงเถอะ
อืม
ครับ
แหมอนาคตมันจะเกิดไหมครับว่าเมื่อสถานการณ์มันบีบเร้ามากๆเข้าแรงงานจะรวมตัวกันเยอะๆๆออกมา ทำให้หมายถึงว่า คือกดดันรัฐบาลอ่ะ
คือความจริงแล้วถ้าเผื่อมันมีการแบบไม่แก้ปัญหาให้มันเด็ดขาดหรือว่า ไม่ให้เขาเรียกว่าเลือดมันไหลโดยไม่หยุดเนี่ยผมคิดว่า เหตุการณ์แบบที่คุณถามมาเนี่ยอาจจะมี คือ
อืม
ครับ
หมายถึงมันยังมีการตกงานแบบเรื่อยๆแล้วมันก็มันตกงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหตุการณ์แบบนี้มีแน่นอนแต่ถ้าเผื่อมันมีเฉพาะในช่วงของต้นๆเท่านั้นเองแล้วมันก็หยุดรัฐบาลอาจจะแก้ไขปัญหาได้นะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
นายทุนก็ไม่มีการปลดออกเลิกจ้างแล้วก็ยังต่อสู้ต่อไปอย่างเงี้ยผมคิดว่าเรื่องของการจะออกมาเย้ยวเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับตรงที่ว่าถ้าเผื่อทุกโรงงานมาปิดพร้อมกันอย่างเงี้ยแน่นอนเลย
จุดแตกหักจุดทนไม่ไหวแล้วมันอยู่ตรงไหนฮะระหว่างแรงงานกับนายจ้างลูกจ้างกับรัฐบาล
ครับ เมื่อ ก็ถ้า ในส่วนของถ้าเผื่อนายจ้างเขาปลดออกเยอะๆเนี่ยนะลูกจ้างมันก็ทนไม่ไหวอยู่แล้วเพราะเขาไม่มีจะกิน
ครับ ครับ
นะแตกหักแน่นอนยังไงว่า <laughs> เพราะว่าเขาโดนปลดออกเลิกจ้างมากๆเนี่ยเขาจะอยู่ได้อย่างไรใช่ไหมในลักษณะส่วนนายจ้างเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาขาดทุนเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอเขาไปเสร็จนะเขาก็ถือว่าไปแล้วแต่ภาระมันมาอยู่ที่คนงาน
ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นภาครัฐก็ต้องรับผิดชอบก็ถือว่าเป็นรัฐบาลต้องแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
อืม
ใช
นะค่รับ
ครับตอนนี้ แรงงานภาคใด หน่วยใดน่ากลัวที่สุด
ผมคิดว่าเป็นภาคเกี่ยวกับเรื่องของเซรามิกนะเกี่ยวกับเรื่องของ ทอผ้าสิ่งทอนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นในเรื่องของไอ้เฟอร์นิเจอร์
ครับ
พวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็น SME เล็กๆเนี่ยน่ากลัวพอสมควร
ส่วนใหญ่จะเป็นงานฝีมือนะคะ
งานฝีมือนะพวกนี้จะเป็นงานฝีมือแล้วงานฝีมือเนี่ยมันจะขายได้น้อย
อืม
อ๋อ
เพราะแต่ราคามันสูงอะ
ครับ
ใช่ไหมราคามันสูงมันขายได้น้อยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เองเนี่ยผมคิดว่า รอดหรือไม่รอดเนี่ยก็ต้องอยู่ในช่วงนี้แหละครับ
ครับ เอายังไงผ่าน3 เดือนไป1ไตรมาสจะรู้กัน
ก็ต้องดูครับว่าประมาณสัก3 เดือนเนี่ยแต่ของ เจ็ดจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันแง่ประมาณเดือนฝ่าก็รู้แล้ว
อ๋อ
ครับรู้นี่รอดไม่รอด
ครับว่า ครับรู้ก็คือหมายถึงว่ามันจะมีการปิดโรงงานหรือเปล่าหรือว่าคนงานเนี่ยจะได้รับหรือเปล่าเนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เพราะตอนนั้นผมก็คาดการณ์ไว้ประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนแต่1 เดือนเนี่ยก็จะได้รู้แล้วมันจะมีคนเนี่ย โทรเข้ามาร้องเรียนเป็นจำนวนมาก
ขอย้อนกลับไปเลยตอนนั้นน่ะพอเริ่ม7จังหวัดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็ ทุกโรงงานเนี่ยก็ชุลมุนไปหมดเลยช่วงนั้นนะครับก็คือบางนายจ้างนี่ก็จะมีการเรียกลูกจ้างมาว่าเฮ้ยจะต้องเอานู่นเอานี่มารวมอะไรอย่างเงี้ยลูกจ้าง
ครับ ครับ
ก็โวย
ครับ
ทั้งๆที่เขายังไม่ได้รับเลยนะ
ค่ะ
อืม
บางทีก็ลูกจ้างก็โทรกลับเข้ามาบอกว่าเนี่ยผมจะได้ไหมเขาจะโทรมาเช็คทั้งนายจ้างลูกจ้างเลยนะส่วนนายจ้างเขาบอกว่าผมจะต้องจ่ายยังไงอะไรยังไงเพราะตอน
ครับ
อืม
นั้นผมเปิดศูนย์นายจ้างก็โทรเข้ามาเหมือนกัน
โอ้โห
ผมก็แนะนำนายจ้างเหมือนกันบอกคุณก็ถูกต้องตามทำถูกต้องตามกฎหมายไป
ครับ
ค่ะ
นะคุณอย่าไป ใบอะไรไปกดขี่คนงานเขาอะไรเขาก็ครับเขาก็ทำ
ครับ อืม
ก็มีคนงานอยู่ประมาณตั้ง20-30 คนเนี่ยลูกนายจ้างเล็กๆอ่ะเขาก็โทรเข้ามาเขาก็ทนได้
ครับ อืม
นะครับในช่วงนั้นไม่ใช่ว่ามันมีเฉพาะลูกจ้างอย่างเดียวนะ
อืม
ครับ
มันมีทั้งนายจ้างด้วยตอนนั้น
อืมอืมอืม
นะครับพอเข้ามาเยอะมีที่เป็นที่ผมจดเอาไว้ในช่วงนั้นแล้วก็รวบรวม ในเรื่องของปัญหาของคนงานเนี่ยประมาณ83ปัญหา
ครับ
โอ้ย
ที่นั่น83ปัญหานี่ก็เป็นโรงงานทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
ครับ
แล้วผมก็ส่งไปให้ที่กระทรวงแรงงาน
แล้ว จาก7จังหวัด นำร่อง
ครับ
มันมีการแก้ปัญหาอย่างไรแล้วก็ทำไมถึงรัฐบาล ยังเดินหน้าต่อแสดงว่ามั่นใจไปรอดแน่ๆใช่ไหมครับ
คือเขามองดูว่าในเรื่องของผลกระทบเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์น้อย
ค่ะ
เขามองอย่างนั้นแต่เนื่องจากว่า7จังหวัดเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทั้งนั้น
อืม ครับ อ๋อ
อันนี้มันก็จะมีข้อแตกต่างอยู่เพราะว่าไอ้70จังหวัดเนี่ยมันพวก
ครับ ครับ
SME แล้วก็ขนาดกลางมันไม่ได้
ครับ
อืม
ขนาดใหญ่
ครับ
และเป็นอุตสาหกรรมที่มันไม่ค่อยเข้มแข็งเหมือนกับ7จังหวัด7จังหวัดนั้นมีอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าแล้วก็มียานยนต์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ยังไงก็สู้ได้อยู่แล้ว
สู้ได้อยู่แล้ว
ครับ
งั้นหมายความว่าถ้าขยายไปอีกมากจังหวัดขึ้นอีกปัญหาก็อาจจะมากขึ้นอีกเพราะว่า
เพราะฉะนั้นอืม
SME จะขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กลงใช่ไหมคะ
แล้วมันเยอะด้วย
อาจจะเป็นไม่ได้แล้วก็ความมั่นคงของไอ้ใน
อ๋อเป็น
งบการเงินของบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเขามีไม่เท่ากัน
ครับ
เพราะนั้นเราก็ต้องดูว่าความต่างมันอาจจะมีตรงนี้นิดหน่อย
ค่ะ
อย่างเช่นพวก
ครับ
อุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยมันลำบากมาก
ครับ
ค่ะ
ครับก็ถามนิดนึงเรื่องของการ เคลื่อนย้ายแรงงาน
ครับ
แน่นอนว่าพอ300เนี่ย พม่า ลาวกัมพูชา จะเข้ามาที่นี่ไหมในขณะที่นายจ้างก็ย้ายไปเปิดกิจการต่างๆที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราแทนไหมการอพยพเคลื่อนย้ายแรงงานต่างๆนี่จะมันกันขนาดไหนนะ
คือความจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าการย้ายเนี่ยมันย้ายกันมาอยู่แล้ว
ครับ
แม้กระทั่งที่ว่าค่าจ้างมันไม่ถึง300มันก็ย้ายอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามัน สูงกว่าประเทศบ้านเขา
ค่ะ
เขาย้ายมาหาเรา
ย้ายเข้ามาหาเรานะครับของเราจะย้ายไปคงเป็นไม่ได้นะครับแต่คือวันนี้ยังไงเขาก็ต้องย้ายมาแต่ย้ายมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันต้องได้300ไม่ใช่ว่าไปจ่ายเขาต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่
อืม
ถ้าต่ำกว่าไม่ได้เหรอครับ
ำอ้าวก็เราใช้กฎหมายอันเดียวกันนะ
โอ้
อ๋อ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
ในส่วนของ ILO เขาก็อาจจะมีการติติงมาว่าทำไมคุณใช้2มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่มันจะมีต่ำฝาก็คือเขาลักลอบเข้ามา
ครับ ถ้าลักลอบเข้ามา
อ๋อ
ใช่ลักลอบเข้ามา
แต่ถ้าเกิดว่ามา ลงทะเบียน
ครับ
ก็จะต้องได้เท่ากัน
ค่ะ
ใช่นั่นแหละในลักษณะเป็นแบบนั้น
ครับ
และการย้ายเข้ามาของเขามีผลต่อแรงงานไทยไหมคะ
มันก็ มันไม่มีอะไรมากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมประเภทที่ว่าสกปรกหรือว่างานหนักนะงานอันตรายในคนไทยไม่ทำอยู่แล้ว
คนไทยเริ่มไม่ทำแล้ว
อืม
มันก็จะไปทำในเรื่องของงานที่สูงขึ้นไปหน่อย
ครับ
ตอนนี้แรงงานไทยเนี่ยมันขาดอยู่
อื
อืม
นะครับตอนนี้แถวภาคตะวันออกในแรงงานไทยเนี่ยขาด
ม
ด้านไหนครับ
พวกอิเล็กทรอนิกส์กับยานยนต์อ่ะ
อืมครับ
พวกอะไรเงี้ยก็ยังขาดอยู่ครับแต่นี้
ครับ
ในส่วนของคนไทยเนี่ยโดยมากเนี่ยไม่ค่อยชอบย้ายถิ่นฐาน
ใช่ค่ะ
นะก็ไปอยู่ระยองก็ไม่ไหวอยู่ในกรุงเทพหรือสมุทรปราการก็ไม่ไหวหรอกใช่ไหมในลักษณะเป็นแบบนั้น
ครับ แนวโน้ม
แนวโน้ม ผมคิดว่า ก็ต้องดูอีกสักพักหนึ่งวันนี้เรายังคาดการณ์ไม่ได้นะครับ
ครับ
อืม
ครับ
แต่เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็มีการคาดการณ์ว่านายจ้างจะปิดโรงงานเยอะผลสุดท้ายแล้วนายจ้างก็ปิดไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อยังไม่เท่า
ครับ
นะครับ
ไหร่
อัตรา การตกงานเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณปกติของเดิมเนี่ยมัน 0.5%
ค่ะ
แล้วมันเพิ่มขึ้นมาประมาณเป็น
ครับ
0.6 นิดเดียวเอง
นิดเดียว
ครับ
นะครับแต่คราวนี้เขาคาดว่าคำว่าคาดว่าเนี่ยเราก็ยังไม่แน่นอนจะอาจจะขึ้นมาเป็น 0.9 อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ
คื
ครับ
ม
รับ
อันนี้ก็ต้องดูต่อไปเพราะเราก็ยังไม่ได้เชื่อมั่นในเรื่องตรงนี้มากมายนะครับ
ค่ะ
ครับผมมีอะไรจะฝากถึง แรงงานนายจ้างรัฐบาลบ้าง
คือความจริงแล้วเนี่ยส่วนของแรงงานเนี่ยนะครับได้เงินมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีใจเพราะว่าเราถูกกดดันค่าจ้างมานานแล้วก็อยากจะถ้าเผื่อมันมีปรับเพิ่มขึ้นมา สิ่งที่แรงงานจะต้องช่วยนายจ้างก็คือว่าจะต้องมีการไปทำงานให้กับนายจ้างให้สมกับค่าจ้างที่จ่ายให้เป็นรายวัน
ครับ
อาจจะเพิ่มผลการผลิตลดของเสียนะครับแล้วก็ ไปเพิ่มทักษะของตัวเองให้มันมากขึ้นนะครับอันนี้ส่วนของนายจ้างเองก็ถ้าเผื่อเป็นไปได้
ครับ
ยังสามารถที่จะดำรงธุรกิจไปได้ก็อยากจะให้ช่วยทนไปก่อนในช่วงนี้
ครับ
นะครับว่าอย่าได้มีการปลดออกเลิกจ้างนะปัญหามีไว้ให้แก้นะครับเพราะเนี่ยส่วนรัฐบาลถ้าเผื่อเกิดขึ้นมาแล้วในลักษณะเป็นแบบนี้ต้องไปดูว่าต้องช่วยเหลือทั้งนายจ้างและลูกจ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอย่าไปช่วยเฉพาะนายจ้างอย่างเดียวต้องช่วยเหลือลูกจ้างด้วย
ครับ ครับ
ลูกจ้างตกงานแล้วจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการหลายสิ่งหลายอย่างที่ออกมาโดยมากแล้วจะเอ็นไปทางนายจ้างแต่ก็ยังไม่พอเพราะว่า
ครับ
SME เขาบอกว่าไปไม่ไหว แต่ในขณะเดียวกันคนตกงานนี่ก็ยิ่งแย่ใหญ่นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับไม่มีเงินจะใช้จะทำอย่างไรก็อยากจะให้ดูว่าให้มัน balance กันหน่อยเรื่องการช่วยเหลือนะครับ
ครับ อืม เหมาะไหมคุณพลอยว่าเหมาะไหม ประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย
ใช่
ดูคุณชาลีเป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยอ่ะแล้วก็เหมาะกับการสมานฉันท์จริงๆ
นิ่มมากนะคะทั้งการพูดทั้งบุคลิกด้วย
คือถ้าเจอใคร ตกงานอะตกงานอนาคตสบาย ชาลีนี่นิ่งเลยกลับบ้านก็ได้เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
ค่ะ
เอาละคือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณชาลีลอยสูงประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยทางสถานีหวังว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับคุณชาลีครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
จะพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับกลับมาเข้าสู่ @newvision ในช่วงสุดท้ายครับ